ครับ สวัสดีครับ นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 24 ครับ เดือนธันวาคมครับพ.ศ. 63 นะครับ เอาเดี๋ยวมาส่งมอบ นะครับฟานไถกลบฟาง นะครับหรือว่าฟานหัวหมูนะครับ อยู่ที่โซนของอำเภอนาจะหลวยครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เป็นขนาด 3 หัวนะครับ รถที่ใส่นะครับเป็น New Holland 48 นะครับ สำหรับลูกค้านะครับเพื่อนได้ใส่รถ New Holland เนาะครับ รุ่นนี้นะครับ ใส่ได้ก็เป็นขนาด 3 หัวนะครับต้องขอขอบพระคุณลูกค้านะครับที่ได้สั่งจองฝานไถกลบฟางนะครับ ตอนนี้กำลังให้น้องเพิ่นได้ ทดสอบสัมผัสกับตัวอุปกรณ์ก่อนนะครับ หลังจากที่เราแนะนำเบื้องต้นไว้ นะครับก็จะให้ลูก น้องเพิ่นได้ลองขับเบิ่งนะครับ หลังจากนั้นก็จะได้แนะนำเพิ่มเติมสงสัยวิธีการใช้ นะครับ เดี๋ยวจังค่อยจะได้ พูดคุยกันอีกรอบนึงนะครับ ครับ สำหรับลูกค้านะครับ ท่านใดนะครับ อยู่ใกล้นะครับลองแวะเข้ามาสอบถามพูดคุยกันเบิ่งนะครับเป็นสายงานจริงมันเป็นจังไดนะครับ ถูกใจบ่ได้มากบ่นะครับ ครับ ที่จริงลูกค้านะครับหลังจากที่ได้สอบถามกันเบื้องต้นนะครับ เพิ่นได้ใส่ฝานไถกบฟางมาแล้วนะครับเจ้าหนึ่ง นะครับแต่ก็บ่ประทับใจนะครับ ก็เลยได้มาเลือกใส่ของบริษัทพรเจริญช่างคิดนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับที่ไว้ใจในตัวสินค้านะครับ บ่ว่ากันครับ เฮารับรองหรือรับประกันในตัวสินค้าอยู่แล้วนะครับบ่ต้องห่วงนะครับ ลองสอบถามพูดคุยกันก่อนนะครับบางพื้นที่ก็อาจจะใส่ได้ บางพื้นที่ก็ต้องยอมรับ นะครับเพราะว่าสภาพพื้นที่สภาพแปลง ก็จะมีหลากหลายนะครับเพราะว่า พื้นที่ในประเทศเฮาครับก็จะมีหลากหลายนะบางพื้นที่ก็ ต้องยอมรับนะครับเพราะว่าด้วยเหตุ พื้นที่เป็นข้อจำกัดนะครับ อันนี้ก็ต้อง อยากจะฝากสำหรับลูกค้านะครับ ลองสอบถามไปว่าพื้นที่ หน้าโลมแล้ววะ <laughs> น้องคนประหารมาย่านติดลม ติดลมโคก <laughs> เพิ่นย้านมันติดลม ครับถึงหน้าหลังจากการเก็บเกี่ยวหรือไม่ครับก็ยังเป็นดินที่หมาดอยู่ นะครับเป็นดินสมองนะครับเป็นดินลมอยู่ข้างล่าง นะครับ นี่แหละครับคือ เราต้องเข้าใจในสภาพแปลงก่อนนะครับว่าแปลงของเรามันเหมาะสำหรับการใส่อุปกรณ์ชนิดนั้นๆบ่นะครับ บ่ว่ากันครับ พูดคุยกันก่อนสอบถามกันก่อนเนาะครับ จะค่อย สั่งซื้ออุปกรณ์ก็ได้บ่มีปัญหาครับ นะครับ เบิ่งสภาพแล้วแปลงอาจจะถูกลอกนาดินออกนะครับระยะหนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็จะเฮ็ดให้ดินข้างล่างก็เป็นดินร่วม น่วมน้ำอยู่พอสมควรครับ นี่แหละครับคือสภาพแปลงนาแต่ละพื้นที่ก็แตกต่างกันเนาะ อันนี้ก็ขอฝากนะครับพี่น้อง เกษตรกรท่านใดนะครับอยากไถกบตอซังข้าวนะครับขอเชิญชวน นะครับแต่มีฟานจานหรือมีอุปกรณ์อย่างอื่นได้คันบางพื้นที่ก็ใส่ฟานจานได้ดีนะครับก็ ยินดีนำนะครับเขาก็ลองไถ ใส่ไปก่อนนะครับบ่จำเป็นต้องลงทุนเพิ่มนะครับแต่ท่านใดนะครับ ใส่แล้ว บ่ถือใจบ่ถือมักนะครับเขาขอแนะนำฝานไถกลบฟางนะครับเป็นของบริษัทพรเจริญช่างคิดนะครับ สำหรับคลิปนี้เนาะครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ